สบายดีมื้อนี้มาพบกับนิทานลาว บี เค พี Channel มามื้อนี้มากินตำกับ บิไลมื้อนี้กินสองคนเนาะบ่ได้ไปที่ลิ้นส่งกอกส่งการอย่างพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือน เป็นผู้เฒ่าเฝ้าบ้านเนาะเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเฮือนซะมื้อนี้นี่มามากินตำตำอีหยังบ่นี่นะตำมะยุมะยะ
ตำมั้ว
ตำมั่ว มากินเลยไปอืมอืมเนื้อสิ้นหมูอืมอืมอืมโอเคกันไหมอืมตำใส่เส้นเฟอร์นะอืมมะเขือกรอบๆอืมมีผักกับเนาะอืมมาได้มาได้พี่น้องอืมสร้างเพชรประมาณสิบหน่วยอะอืมอืม ຊີ້ນໝູนะ
มาเด้อมากินนำกัน
เออเนาะตำมั่วนี่ คนตำมันบ่ฮู้ชื่อ ตำมะยุมะยะ อือหือ อือหือ
เอ้า อย่าทำ
อืม กินอะไรนะ กินซากินปลาเบิดนะ อือหือ สบายดีปีใหม่สงกรานต์เด้อ
เส้นก๋วยเตี๋ยว
ปีใหม่บ่ได้ไปไส อยู่เฮือน
ว้าย
มีหยังก็แพงนะพี่น้องเนาะ ไปไปยากมายาก น้ำมันก็แพง อยู่เฮือนเอายังบ่ได้เสีย อยู่เฮือนยังบ่ได้เสียเงินใส่น้ำมันรถเนาะ
เสียค่าไฟ
<laughs> เสียค่าไฟเอา ไปเลาะกันเสียน้ำมันรถ เสียเงินอีก กินอยู่เฮือนเอา เสียราคาไฟไม่ไรมา อืม กำลังทางตาครับ อืม อืมโอ้ นี่นี่ใหญ่ดีเว้ย นี่มือนาง อวบดีเว้ยอืม โอ้ใหญ่ๆ อืม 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 ใส่มือแล้วนะ อืม อืมอืม รสชาติเผ็ดเค็มส้มนัวคือเก่าเผ็ดส้มนัวคือเก่าพี่น้อง อืม
อืม
อืม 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 อ่า เอาคลิปนี้มานี้ก็จบไว้สำนี้เลยพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิทานลาว บี เค พี Channel กับบีไลเด้อบ๊ายบาย